พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หก สุขศึกษาและพละศึกษา
มาดูการสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับบุคคลอื่นกันนะครับ ในชีวิตประจำวัน นอกจากครอบครัวและเพื่อนแล้ว เราต้องพบเจอกับบุคคลอื่นที่จะต้องพูดคุย อาจไม่รู้จักหรือไม่สนิทสนมด้วย เช่น ผู้โดยสารบนรถประจำทาง เด็กนักเรียนโรงเรียนอื่น การสร้างสัมพันธภาพที่ดีจะทำให้เป็นที่ชื่นชอบของผู้อื่น และทำให้ได้เพื่อนใหม่ การสร้างและรักษาสัมพันธภาพที่ดีกับบุคคลอื่น ควรปฏิบัติดังนี้นะครับ หนึ่ง ยิ้มแย้มแจ่มใส อารมณ์ดี ไม่ทำหน้าบึ้งตึง สอง พูดจาด้วยถ้อยคำที่สุภาพ ไพเราะ ไม่ใช้ถ้อยคำที่หยาบคาย สาม แสดงกิริยามารยาทเรียบร้อย และให้ความเคารพกับผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอายุมากกว่า สี่ มีความเกรงใจและให้เกียรติผู้อื่น ห้า ไม่เอาเปรียบหรือเห็นแก่ตัวกับผู้อื่น และมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับผู้ที่อ่อนแอกว่า หก รู้จักระงับความโกรธและให้อภัยผู้อื่น เจ็ด รู้จักกล่าวคำขอบคุณและขอโทษกับผู้อื่นจนเป็นนิสัย